นะครับ ส่วนเรื่องของความเสี่ยงและผลตอบแทนเนี่ยก็จะตามมาด้วย ว่าตราสารแต่ละแบบเนี่ยนะครับ ความเสี่ยงของมันเนี่ยอย่างตราสารทุนเนี่ยความเสี่ยงและผลตอบแทนก็สูงใช่ไหมครับ ตราสารหนี้เนี่ยโอเค ความเสี่ยงผลตอบแทนอาจจะต่ำกว่า แต่ว่าตราสารอนุพันธ์เนี่ยนะครับ ความเสี่ยงและผลตอบแทนจะสูงกว่าตราสารที่พูดมาทั้ง2ตัวเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ก็จะเป็นให้เห็นภาพแล้วว่าสิ่งที่เราจะเข้าไปลงทุนเนี่ยเราไปลงทุนกับอะไร เราเข้าไปลงทุนกับสัญญาซื้อขายนะ ที่มันเป็นการสัญญาว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราถือสัญญาตัวนี้ไปจนถึงวันที่สัญญาหมดอายุนะครับ คนที่อยู่ตรงข้ามกับสัญญา ที่ถือกับเราเนี่ยครับหรือตัวเราเองที่ถือสัญญาเอาไว้เนี่ยก็ต้องปฏิบัติหรือว่าทำการชำระราคานะครับ หรือว่าส่งมอบสินค้ากันในวันที่ สัญญาซื้อขายหมดอายุ แต่นิดนึงนะครับว่า ในตลาด TFEX เนี่ยสินค้าทุกตัว ไม่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้ากันในวันที่สัญญาซื้อขายหมดอายุ แต่เป็นการแลกเปลี่ยนกระแสเงินสดกันหรือที่เรียกว่า cash settlement นะครับ ก็คือดูว่าในวันสุดท้ายเนี่ยครับถ้าเรานะครับ คิดแล้วว่าราคาที่ใช้ชำระในวันนั้นเนี่ยกับสถานะที่เราถืออยู่ได้กำไรนะครับ ในระบบก็จะโอนเงินเข้ามาในบัญชีให้เรา แต่ถ้าเกิดว่า คิดแล้วในวันสุดท้ายนะครับ กับสถานะที่เราถืออยู่นะครับ ขาดทุน เงินในบัญชีที่เราฝากไว้ก็จะลดน้อยลงนะครับ จากผลขาดทุนที่เกิดขึ้นจากการที่เราถือสถานะผิดทิศทางนั่นเอง ส่วนพื้นฐานสำคัญของอนุพันธ์เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ข้อที่ ทุกท่านจะต้องทราบก่อนที่จะลงทุน ก็คือว่า อนุพันธ์เนี่ยนะครับ มันเป็นสัญญาซื้อขายที่ ผันผวนหรือว่าราคามันเคลื่อนไหวไปตามสินค้าอ้างอิงนะครับ ก็อย่างเช่น ถ้าเรา ลงทุนในอนุพันธ์ใน SET 50 นะครับเราก็ต้องดูว่า SET 50 วันนี้มันขึ้นหรือมันลง ถ้าเราถือสัญญา long เอาไว้ นะครับ แล้ว SET 50 มันขึ้น ก็อนุมานได้ว่าวันนั้นเราน่าจะกำไร นะครับ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณต้องบอกว่าคุณไม่ได้ลงทุนใน สินค้าอ้างอิงตัวนั้นโดยตรง คุณลงทุนโดยผ่านสัญญา ซึ่ง นะครับ ความเสี่ยงหนึ่งที่คุณจะต้องเผชิญก็คือว่า ขนาดของการเคลื่อนไหวนะครับ ขนาดของการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของ ผลตอบแทน จากสินค้าอ้างอิง กับการขึ้นลงของ ขนาดการขึ้นลงของ ตัวสัญญาฟิวเจอร์อาจจะไม่เท่ากันนะครับ หรือที่เขาจะเรียกว่าความเสี่ยง จาก มันจะมีศัพท์ทางเทคนิคนิดนึงที่ชื่อว่า basis risk นะครับ อย่างวันนี้ตัว SET 50 เนี่ย ขึ้นสมมุติว่าขึ้น 5 จุด นะครับ แต่ตัวฟิวเจอร์ของ SET 50 อาจจะไม่ขึ้นได้ถึง 5 จุดก็ได้ อันนี้มันก็อาจจะมาจากนะครับ ความคาดหวังของนักลงทุน ด้วยส่วนหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะ อธิบายว่า ทฤษฎีเนี่ย มัน มีอะไรบ้างที่อาจจะตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับ ว่าทำไมการ ผลของขนาดของผลตอบแทนของตัวสินค้าอ้างอิงนะครับที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะ กับ ขนาดของผลตอบแทนของในตัวสัญญาฟิวเจอร์มันถึงไม่เท่ากัน นะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือว่าอนุพันธ์เนี่ย เป็นสัญญาที่ใช้เงินลงทุนต่ำนะครับแน่นอนเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่คนสนใจแล้วกระโดดเข้ามาลงทุนในตัว ตลาดฟิวเจอร์ เพราะข้อนี้เป็นส่วนใหญ่ก็คือว่าใช้เงินนะครับน้อย อาจจะณตอนนี้นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ที่ตลาด TFEX มีการปรับลดนะครับเงินวางหลักประกันของตัว SET50 Index Futures ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับจากประมาณ 47,000 เหลือประมาณ 38,000 ต่อสัญญา อันเนี้ยมันก็จะเป็นการง่ายขึ้นสำหรับคนที่มีเงินอยู่จำกัดแต่อยากจะเพิ่ม หรืออยากจะไปเพิ่มความเสี่ยงของตัวเองในตลาด TFEX โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวของ SET50 Index เนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้น อันเนี้ยมันก็เป็นปัจจัยบวกต่อปริมาณการซื้อขายนะครับของตัว SET50 Index Futures แต่ก็ ต้องเตือนนักลงทุนนิดนึงด้วยว่า อย่าไป overtrade อย่าไปเทรดเกินกว่าที่กำลังตัวเองที่จะรับความเสี่ยง ในช่วงเวลาหนึ่งๆได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่เครื่องมือครับมันเป็นแค่เครื่องมือให้เราเข้าไปแสวงหานะครับกำไรจาก ทิศทางของราคาสินค้าอ้างอิงแล้วสิ่งที่เรา คาดการณ์เนี่ยถ้ามันถูกทิศทางโดยที่เราใช้เงินเริ่มต้นเนี่ยน้อย มันจะตามมาด้วย ผลตอบแทนที่สูงถ้า การลงทุนที่เราเปิดสถานะไว้เนี่ยมันถูกแต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปเปิดสถานะไว้แล้วผิดทิศทางของตลาดหรือทิศทางของสินค้าอิงที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย เกิดการขาดทุนได้ในปริมาณที่สูงพอๆกับกำไรที่เราอาจจะได้สูงตามไปด้วยนะครับข้อสุดท้ายคือว่ามันมีอายุจำกัด นะครับก็คือณตอนนี้นะครับแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีเดือนหมดอายุของตัวมันเองใช่ไหมครับอย่างยกตัวอย่างของตัว SET50 Index Futures เนี่ย ถ้าณวันนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นราย quarter นะครับเดือน3เดือน6เดือน9เดือน12แต่เดี๋ยวปลายเดือนนี้ครับปลายเดือนนี้มันก็จะมีการ ปรับนะครับตัวเดือนหมดอายุ ของตัว Futures โดยเฉพาะในตัวของ SET50 Index Futures เนี่ยโดยการเพิ่ม เดือนหมดอายุเดือนใกล้เข้าไป อีก2เดือนหมดอายุก็คือเดือนหมดอายุเดือนใกล้เนี่ยนะครับก็คือจะมีเดือนปัจจุบันนะครับแล้วก็อีก2เดือนติดกันเนี่ยก็จะมี3เดือนหมดอายุที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็จะมี Quarter นะครับที่ใกล้ที่สุดอีก3 quarter ดังนั้นตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ว่ามีการเทรด futures ในตัวของ SET50 Index เนี่ย futures เนี่ยอยู่ด้วยกัน4ซีรีส์เนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มมาเป็น6ซีรีส์ นะครับก็คือจะมีเดือนใกล้3นะครับแล้วก็มี quarter ใกล้3นั่นเองซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายตอนท้ายที นะครับก็อันเนี้ยก็จะเป็นในลักษณะสำคัญของอนุพันธ์จะมีแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าแล้วมันมีที่มาที่ไปยังไง concept ก็คือมันก็เอาตัวสินค้าจริงนะครับมาบวกกับ ลักษณะของสัญญา future มันก็จะออกมาเป็นตราสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า SET50 Index Futures นะครับโดยที่ผู้ถือหรือผู้ซื้อเนี่ยเขาจะเรียกว่าคนที่เปิด long แล้วก็ผู้ขายก็จะเรียกว่าคนที่เปิด short นะครับโดยที่ทำสัญญากันในวันนี้คือสมมุติว่าคุณเปิด long วันนี้นะครับก็คือคุณสัญญาว่าจะซื้อนะครับสินค้าจริงตัวนี้ที่คุณลงทุนอยู่อาจจะเป็นตัว SET50 เนี่ยนะครับถ้าคุณถือไปจนถึงณวันหมดอายุ คุณก็จะต้องซื้อในราคาที่คุณตกลงกันไว้ณวันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ นะครับสินค้าอิงตัวไหนก็แล้วแต่นะครับในราคาที่ตกลงกันไว้แล้ววันนี้ แต่จะมีการส่งมอบแล้วก็ชำระราคากันในอนาคตนะครับแล้วก็อย่างเช่นก็คือ SET50 Index Futures หรือว่าเป็น Gold Futures ก็ตาม นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องถือไปจนถึงวันหมดอายุนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่ ลงทุนกันมาครับ ถ้าเปิดสถานะไว้ แล้วมันถูกทาง เขาก็จะเริ่มมองหาจังหวะในการปิดสถานะระหว่างทางเพื่อรับรู้กำไรนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ เล่นในตัวของ SET50 Index Futures ส่วนใหญ่แล้วครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นนักเก็งกำไร นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยคนที่เข้ามา มีส่วนร่วมในตลาดนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น3ประเภทหลักๆนะครับก็คือเป็นนักเก็งกำไรนะครับเป็น อาจจะเป็น คนที่ต้องการมาปิดความเสี่ยงป้องกันความเสี่ยงด้วยนะครับหรือเป็นนัก arbitrage ก็ได้ถ้าเห็นว่า ราคาเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจากทฤษฎี นะครับก็จะเป็น3กลุ่มหลักๆที่เข้ามานะครับแสวงหากำไรในตัวตลาดฟิวเจอร์ส นี้ นะครับทีนี้เราก็จะมาดูว่าเวลาที่เราเห็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยครับมันก็จะ อธิบายว่า ตัวหน้าเนี่ยก็จะเป็นชื่อย่อของสินค้าอ้างอิงนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าที่เราดูอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราดูสินค้าอ้างอิงของ ฟิวเจอร์ตัวไหนนะครับ SET50 Gold Futures นะครับตัว50 บาทตัว Gold Futures 10 บาทหรือว่าจะเป็น Single Stock ก็แล้วแต่ แต่ตัวเดือนหมดอายุเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นตัว สัญลักษณ์ standard เลยตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนธันวา ซึ่งในตัวของ Futures นะครับอย่างที่บอกก็คือ ในแต่ละสินค้าก็จะมีเดือนหมดอายุที่แตกต่างกันแต่ตัวสัญลักษณ์ตรงนี้ครับถ้าอีกหน่อยเนี่ยตลาดมีการเพิ่มนะครับเดือนหมดอายุนะครับมากขึ้นอันนี้เราก็จะต้อง ต้องทราบแหละ นะครับก็จะมีเดือนที่แต่ก่อนตัว SET 50 เราก็จะจำเนี่ย HMUZ แต่เดี๋ยวนี้คงจะจำอย่างนั้นไม่ได้แล้วเพราะมันจะมีตัว ซีรีส์เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ 2 ตัวท้ายก็จะเป็นปีหมดอายุนั่นเองอย่างเช่นตัวนี้ครับ S50 H12 จะแปลว่า สัญญาของ SET 50 Index Future นะครับที่ครบกำหนดส่งมอบเดือน H เนี่ยคือเดือนมีนาแล้วก็